สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจัน ฑาลวิจารณ์บอลนะครับมาพูดคุยกันหลังเกมของศึกฟุตซอลโต๊ะเล็กของเรานะครับในการชิงแชมป์เอเชียเอเชียนคัพนะฮะวันนี้มาคุยกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเกมเอามาคุยถึงคู่แรกที่เริ่มต้นเตะไปก่อนนะครับซึ่งได้คู่เข้าไปแล้วนะฮะทีมที่มี ranking อันดับ 5 ของโลกแล้วก็อันดับ 1 ของเอเชียคืนฟอร์มได้อย่างดุดันนะครับนั่นคือทีมชาติอิหร่านคือในเกมอิหร่านเจอกับอุซเบกิสถานอุซเบย์นำไปได้ก่อน2-0นะครับในนาทีที่ 1 จากจุดโทษแล้วก็นาทีที่ 5 จากนั้นเรียกได้ว่ารัวโหดๆนะฮะยิงกันแบบถล่มทลายอันนี้ต้องบอกว่ามาตรฐานโหดจริงโหดเกินความคล่องตัวเอ่ยความแข็งแรงเอ่ย balance ทุกอย่างนะครับมาเต็มระบบเก็บหมดทุกบริบทนะฮะไล่กระซวกไป 7 ประตูในขณะที่อุซเบย์เนี่ยยิงอีก 2 ลูกนะฮะรวมกันเป็น 4 จบ 7-4 ฮะก็ถือว่าอุซเบย์ยิงได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยธรรมดาที่ไหนบูแลกเลือดจนได้คืนมา 2 ลูกได้เพิ่มมาอีก 2 ลูกนี่ถือว่าอุซเบย์ดีขึ้นเยอะแต่ผมชอบลูกหนึ่งของอิหร่านกระโดดขึ้นฟาดแบบนี้นะฮะเดียวเดียวหล่อๆแล้วก็แบบนั่งเก๊กมาดดุจพญาดูฮะก็ทะลุเข้ามาได้ก็มารอเจอคู่แข่งอย่างไทยหรืออิรักซึ่งบอกเลยฮะบรรลัยจัดเลยฮะเกมนี้พลิกล็อกกันสุดๆเมื่อเป็นฝ่ายไทยที่พ่ายแพ้ต่ออิรักตกรอบไปนะฮะโอ้โหแม้ว่าก่อนหน้านี้นักเตะไทยของเราจะพูดเอาไว้นะว่าโค้ชหมีเนี่ยสั่งการว่าคือถ้าอิรักจะยิงประตูเราได้คือต้องฟอร์มแบบ perfect จริงๆจะชนะเราได้ต้องคลานออกจากสนามเพราะว่าวินัยเกมรับของไทยดีมากนะอย่างมูฮัมหมัดเขาก็บอกว่าไม่มีเรื่องดวงนะการที่แบบเสียแค่ประตูเดียวมันคือเรื่องของวิธีการและทัศนคติในการเล่นแต่วันนี้เราเสียประตูให้อิรัก เร็วโคตรตั้งแต่นาทีที่ 8 เราเองเราจัดเต็มเลยนะจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นมูฮัมหมัดอุดมามูซาปานัทสารวัตรพลาพึกษ์รณชัยจูมูสุขและก็ณัฐพงษ์ยีมะเร็บแต่ปัญหาแต่เริ่มเดิมทีของไทยนี่ก็คือจังหวะการจ่ายบอลนะครับที่อาจจะติดขัดเหมือนกับที่เคยเป็นในหลายๆเกมที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ smooth ที่สุดแต่ว่าเราก็ใช้ในเรื่องของความขยันนะบทบี้เข้าใส่แต่การเสียบอลนั่นแหละเป็นที่มาของการพลาดเสียประตูของเรานะปานัดขึ้นเกมมาแล้วก็พยายามที่จะยิงเข้าไปแต่จังหวะนี้สุ่มเสี่ยงเกินไปนะครับจริงๆกะกึ่งยิงกึ่งผ่านนั่นแหละนะเพราะว่ามีตัวในที่รออยู่นะแต่ว่าแกเปิดมาลักษณะนี้โดนดักได้ง่ายๆเลยนะเราโดนตัดจากตรงนั้นแล้วก็ลากกินพื้นที่มาเรื่อยๆก่อนที่จะจ่ายให้กับมุตาฟาบายาตินะครับจับแล้วยิงเลยคือลักษณะของอิรักเนี่ยจะมีที่เด็ดที่ขาดนะในปฏิกิริยาด้านการยิงคือเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะไม่ต้องลวดลายมากมายหลายจังหวะนะครับก็คือพอมีจังหวะง้างเขาง้างเลยอันนี้คือทีเด็ดที่ขาดของเขาไม่ว่าจะเป็นการซัดไกลจุดเนี้ยเห็นบ่อยมากสำหรับอิรักนะฮะในขณะที่เราเนี่ยยิงจะไม่ค่อยผ่านตัวบล็อกเขา แล้วก็จะได้ของปานัทที่ทะลุทะลวงเข้าไปจนสุดนะแล้วก็ได้ยิงมีลูกหนึ่งที่มันแบบไปติดเสาลูกนั้นก็ควรเข้าแต่ก็ไม่ได้นะครับโอกาสต้องบอกว่าน้อยจัดแต่ดีที่ว่าเราตอบสนองเร็วฮะต่อประตูที่เสียไปคือโดนนาทีที่8เราก็มาตีเสมอนาทีที่9จากมุฮัมมัดอุมามูซาก็เป็นลูกที่ปานัททะลวงมาเหมือนเดิมฝั่งนั้นคือกระชากหายกระจายหลอกทุกคนหลอกยันผู้รักษาประตูนะที่ออกไปตอนนั้นเชื่อมกันสวยมากปานัทกระชากจนสุดแล้วตบเข้ามาให้กับมุฮัมมัดอุมามูซานะแปรเน้นๆทำให้ไทยสามารถตีเสมอได้ 1-1 แต่หลังจากนั้นก็คลองบอลจริงแต่เรียกว่าโอกาสการยิงน้อยสิ่งที่แอบเสียดายนะครับถ้างั้นเกมก็อาจจะเปลี่ยนไปก็คือจังหวะที่ปานัทโดนศอกของอิรักเหวี่ยงคือกรรมการได้ไปเช็คเพื่อดูว่าจะโดนใบแดงหรือเปล่าแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือกรรมการไม่ให้ใบแดงกับจังหวะนี้เพราะอาจจะมองว่ามันเป็นจังหวะที่อิรักจะวิ่งไปตามบอลนะฮะแล้วเกี่ยวอยู่กับปานัทศอกมันแค่ไปโดนนะฮะแต่ดูเอาจริงมันก็เป็นการแบบผิดธรรมชาติเหมือนกันนะมันฉวัดเฉวียงเกินนะจังหวะนั้นอ่ะคือเหวี่ยงเวอร์นะครับเอาจนหน้าสะบัดปานัทเจ็บแน่นอนฮะหน้าขาวใสเหมือนเด็กน้อยมัธยมนี่มีช้ำงานนี้กรรมการอาหรับแกไม่ยอมแกไม่ให้อะไรได้แค่ลูกนิ่งลูกนี้แหละผมเจ็บใจซึ่งก็มันมีอีกหลายจังหวะนะเช่นจังหวะการโดนเสียบ จากด้านหลังของกริดแต่อาจารย์ไม่เป่าครับปล่อยเกมเฉยฮะตั้งแต่เกมที่แล้วกับเวียดนามแล้วนึกว่าเกมฟุตซอลเถื่อน <laughs> ที่บอกว่าเคยเล่นนั่นแหละหาเจอแล้วเกมฟุตซอลเถื่อนเดี๋ยวกลับไปเล่นอีกค่อนข้างอินนะฮะเตะได้สบายไม่ต้องเกรงใจกันอันนั้นคือเล่นเกมแต่ของจริงเสียบแบบนี้ไม่ฟาวไทยปวดหัวจะแย่แต่สุดท้ายนะครับอิรักขึ้นนำไทยเป็นผลสำเร็จอีกครั้งหนึ่งอย่างสุดช็อกเหลือเชื่อว่าเราจะโดนสตาร์ทครึ่งหลังไม่นานนะครับเราก็ได้ส่งอมรินทร์ลงมาบูซึ่งแกก็เลื้อยนะครับเป็นสายเลื้อยสายกระชากนะไปกับบอลได้ดีอยู่แล้วเป็นมิติที่แตกต่างของทีมชาติไทยแกก็ไปจนสุดนั่นแหละแกก็ยิงปกติแต่ว่าตรงเนี้ยอิรักเตรียมแผนสวนกลับมาเป็นอย่างดีนะครับดาบแรกอ่ะอันนี้คือหลุดเลยมูฮัมหมัดเข้าประกบตัวแต่โดนกระชากหนีหายเหลือเชื่อจังหวะนี้นะครับแล้วเขาแบบหลอกมา3คนตบเข้าในคือทิศทางของอิรักมาแบบนี้อยู่แล้วจับแล้วยิงนะครับไม่เล่นท่าเยอะไม่ได้เชื่อมเยอะยิงจากระยะไกลตลอดซึ่งหวังผลได้ตลอดอันนี้เช่นเดียวกันจับ1ทีแล้วซัดทันทีนะประตูเราตามไม่ทันพุ่งช้ามากเสียบมุมเข้าไปอย่างเหลือเชื่ออิรักขึ้นนำไทยในนาทีที่22คราวนี้สวยโคตรเจอเกมสวนอิรักแต่ละครั้งแทบร้องครับเพราะว่าเขาไม่ต้องรอจังหวะเยอะเนี่ยระยะนี้เขาก็ยิงไกลเห็นไหมฮะจากกลางสนามลูกนี้ต้องพุ่งปัดออกไปได้บุดหวิดนิดเดียวนี่คือทีเด็ดของอิรักจริงๆแล้วภายหลังจากนั้นทีมไทยก็ระดมเปิดเกมรุกมากขึ้นนะครับก็ไม่ได้ทำกันหลายจังหวะได้ยิงจากปานัดบ้างสารวุฒิพลาพึกบ้างแต่บอลเราไม่เข้าเป้าเหินส่วนใหญ่แล้วสายแบบความสามารถเฉพาะตัวน้อยนะครับถ้าเทียบแบบของอิรักอ่ะคือกระชาก1ต่อ1เนี่ยได้หลายคนเรามีคนเดียวเราต้องเน้นความเป็นระบบมากขึ้นในการแบบเจาะนะครับซึ่งณตรงนั้นเขาปิดทางทั้งหมดเลยเริ่มดักทางได้เพราะเราเอาแต่เคาะจังหวะพลิกแพลงไม่มีสุดท้ายโดนโต้กลับหลุดยกแผงมาโดนลูก 3-1 นี่ก็คือจอดเลยกระดกกันมาเป็นทอดๆมงไปก็ไปติดเขาแล้วเขาก็แบบซัดเชื่อมเข้าในยิงจ่อๆกระบาลแบบ 3-1 ช้าแบบนี้ต้องโดนเป็นธรรมดาทีนี้ก็ไม่มีทางเลือกเหมือนเดิมก็คือหันมาเล่น power play มันก็คงจะ เป็นลักษณะที่ไทยกลับมาแซงท้ายเกมมั้งนะฮะความคิดยังเป็นแบบนั้นอยู่ไม่เชื่อว่าจะแพ้เพราะว่าเราเจออิรักใน5นัดหลังสุดก็คือชนะทั้งหมดไม่คิดว่าถึงขั้นแพ้คือล่าสุดเนี่ยคือเฉือนกันนะเรายังมีไม้ตายเป็น power play เป็นอะไรแต่ว่า power play ของเราเนี่ยตอนนั้นคือตึงใช้งานไม่ได้ต่อบอลแล้วโดนดักแล้วโดนสวนประตูเขาเตะออกมาเลยเข้าเลยนะฮะหนีไปเป็น4ทีนี้เรียบร้อยทั้งตัวใหญ่ทั้งแข็งแรงเบียดอะไรจะเข้าได้นะก็มาได้ลูกยิงไกล1ลูกจากชวาลาถึงได้ประตูสังเกตไหมการเคลื่อนที่เราน้อยกว่ายุคที่เราไปบอลโลกยังเร็วกว่านี้อันนี้เราเคลื่อนตัวช้านี่ไม่มีทางได้แน่นอนระดับเอเชียคือต้องเคี่ยวต้องแบบบู๊บุญนะฮะสลับจุดกันให้งงไปเลยแต่นี่ไม่ได้นะไล่มาจบที่ 4-2 อิรักพลิกล็อกชนะเรานะช็อกกันทั้งประเทศการกลับมาโค้ชหมีไทยเวของเราอีกครั้งก็ครั้งนี้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับตกรอบ8ทีมสุดท้ายปล่อยอิรักเข้าไปเนี่ยอาหรับใช้จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวันไหนจะพวกอัฟกาพวกอะไรอีกอนาคตลำบากแน่นอนถ้าไม่เร่งฟอร์มนะตอนนี้อ้าวยังเหลือเพื่อนอาเซียนที่จะเป็นตัวแทนอีกนะฮะเดี๋ยววันนี้อินโดกับเวียดนามตัดกันคุณคิดว่าใครจะได้เข้ารอบส่วนไทยของเราไปแล้วจ้ะก็ตกรอบนะครับไม่ได้ตามเป้าหมายโอ้อย่างน้อยนี่ไปวัดกับอิหร่านซะหน่อยแต่ว่าผมว่าวัดกับอิหร่านนะถ้าฟอร์มนี้ก็คงเละเหมือนกันนะงานหยาบสุดอิหร่านนี่เคลื่อนเร็วกว่านี้ดุกว่านี้ดูว่าอิรักจะสร้างเซอร์ไพรส์ไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะแต่ณวันนี้อิรักทีมที่อยู่ในอันดับ37ของโลกนะฮะถ้าเทียบกับเราก็คืออันดับ11ของโลกเนี่ยขึ้นมาทัดเทียมแล้วก็เอาชนะเราได้แบบขาดๆแบบนี้แล้วโค้ชหมีบอกว่าอิรักต้องคานออกไม่ใช่เลยฮะเฮกันแบบสบายใจแล้วตอนนี้นะฮะโอ้โหเซ็งจัดเอาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด Subscribe ให้ผมแน่เด้อจ้าผมสิบ่ลืมบุญคุณเลยกดแน่แน่อาจารย์